ทั้งสามเสียงครับ
ครับผมก็พลิกสถานการณ์เอาชนะจนได้ครับทางด้านโนบิตะครับ มาถึงคู่นี้ครับ นักชกมุมแดงครับนี่ครับภาพกำลังจับบนเวทีครับเอกมงคล น.อนุวัฒน์ยิมครับ นักชกวัย ยี่สิบสาม ปี เป็นนักมวยจากจังหวัดมหาสารคามครับปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ครับแหมกำลังสดกำลังห้าวครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย น.อนุวัฒน์ยิมที่จังหวัดชลบุรีครับ มีคุณยะชลบุรี หรือว่าคุณอนุวัฒน์พดุงโพธครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ ชกมาแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามครั้งชนะแปดสิบหกชนะยี่สิบห้าแล้วก็เสมอสองครั้งครับ ฟอร์มหลังชนะคะแนนเพชรชลธารอาวุธอุดรแล้วก็ชนะน็อกยอดเพชรงามรถสวยจ่าเจนครับ วันนี้ทางด้านเอกมงคลจะพบกับคู่ชกคนสำคัญครับก็คือนำไทยเพชรหนองกี่ครับ นำไทยปีนี้อายุยี่สิบสี่ครับรุ่นพี่หนึ่งปีครับจาก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นำไทยสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร ชกมวยมาแล้วห้าสิบห้าครั้งชนะสามสิบครั้งแพ้ยี่สิบครั้งแล้วก็เสมอห้าครั้งครับนำไทยเพชรหนองกี่ เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กุหลาบแสนจันทร์ครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรหนองกี่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฟอร์มหลังของนำไทยก็ชนะโนบิตะที่เพิ่งชกไปคู่ที่แล้วครับนติงครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ฟอร์มล่าสุดชนะเพชรเงินทองต่อหมอสีครับ
ชนะโนบิตะถึงสองครั้งด้วยกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้นะครับนำไทยเพชรหนองกี่แม่แกยืนยันเลยนะครับว่าชนะคราวนี้แกไป โปะสีเพิ่มนะฮะ
<laughs>
ข้างหลังนี่ยังเรียกว่ายังสักไม่เสร็จนะ
มิสเตอร์แทททูครับแหมรู้สึกจะสักเป็นรูปสามก๊กครับ
<laughs> คือ
ไม่รู้ว่าเป็นละครตัวไหนครับขงเบ้งหรือกวนอู
ครับแต่มันยังสักเรียกว่ายัง ลงสีไม่เสร็จนะฮะต้องมาต่อยก่อนนะฮะ
ยังครับ ยังต้องเติมสีนิดนึงครับเพื่อความสวยงามครับก็เรียกว่าเป็นความความชื่นชอบส่วนบุคคลครับนติงครับ
ห้าส่วนส่วนบุคคลครับ
ใช่ครับ
อ่ะกรรมการผู้ชี้ขาดนะครับกรรมการธงชัยทองเสวกครับด้านล่างสามท่านมีสายยันเรือนเรืองครับปรวัตรแขกสินธรและก็ธีรวุฒิศรีละครครับวันนี้มวยสนุกเร้าใจเหลือเกินครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เราก็มีนัดกันเวลาสวยๆแบบนี้นะครับทางหน้าจอช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาตรงครับนี่เป็นคู่รองแล้วนะครับสองปอนด์มีผลหรือเปล่าครับหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับเอกมงคลกางเกงสีแดงต่อให้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กับหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับ
เรียกว่าไม่แน่จริงไม่ต่อน้ำหนักถึงสองปอนด์นะครับ
ครับผม
สำหรับเอกมงคล
นำไทยนี่แก่กว่าหนึ่งปีครับ เอกมงคลก็ฟอร์มหลังสดใสซาบซ่าครับ ต่อน้ำหนัก ต่อน้ำหนักแต่ไม่ได้ต่อส่วนสูงครับเอกมงคลสูงกว่าสามเซนติเมตรครับ
ครับก็ไม่มากนะครับไม่มากเอกมงคลขวามือท่านผู้ชมนะครับขณะที่นำไทยก็อยู่ซ้ายมือครับ สังเกตง่ายๆครับกางเกงน้ำเงินนะครับแล้วก็หลังนี่หมาย ยังสักไม่เสร็จนะฮะยังถมสีไม่ลงไม่หมดนะ
ครับ
ถือว่าเป็นนักสู้ประสบการณ์สูงทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตฝากรายการดีๆครับในวันแห่งความรักนะครับอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ เราก็ไปดูมวยดีที่อุทัยธานีกันครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองอุทัยครับที่เวทีมวยชั่วคราวสนามธนาชัยตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ โปรโมเตอร์สจเปียกอุทัยร่วมกับทีมงานเพชรยินดีครับระเบิดศึกนัดใหญ่เลยครับและที่สำคัญนี่ดูฟรีด้วยนะครับเป็นนัดการกุศลของท่านสจเปียกอุทัยนะครับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เจอกับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ครับเจอกับเมฆชูทางด่วนสุดหล่ออภิมลศรีพบกับไปยิ้มสอบุญมีฤทธิ์แล้วก็น่ารักสจโต้งมาจีนเจอกับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์แล้วก็ยังมีอีกหกคู่เอกด้วยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสิบคู่เอกทั้งรายการครับมวยมันสนั่นเมืองอุทัยวันแห่งความรักอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ไปรับชมกันได้นะครับดูฟรีนะครับติดขอบสนามไม่ต้องเสียค่าตั๋วครับสนามธนาชัยตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับไม่ดูไม่ได้จริงๆครับ
เรียกว่างานนี้นี่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ อัดคู่มวยแน่นๆแบบนี้ต้องไปชมกันเรียกว่าเชิญชวนกันทั่วหน้าครับ ดูฟรีครับเสียเฉพาะค่าน้ำมันครับคุณออส
ใช่ครับ
แหมคุณออสตอนนี้ซุ้มเสียงนี่เสียงใสนะไปทำอะไรมาครับอาทิตย์ที่แล้ว
อ่าก็ช่วงนี้คนมีความรักคนมีความรัก
ไป ครับ
หน้าตาสดใสแล้วกันออร่าจับแล้วครับน้าติงครับ
ไปชกเป็นคู่เอกนะ
อ่าใช่ครับไปป้องกันแชมป์มาครับ
ครับ
ไฟบังคับนะฮะ
ไปบังคับ
ไฟบังคับไฟบังคับ
ไฟบังคับ
มีหลายคนเป็นคู่รองเยอะนะฮะ
ครับผม
เอามาดูคู่นี้ดีกว่านะครับนี่ก็รองคู่เอกนะครับเอกมงคล ขวามือท่านผู้ชมนะครับขณะที่นำไทยเพชรหนองกี่ ก็ยังคุมเชิงกันอยู่นะครับจังหวะฝีมือครับ นี่จิ้มหน้าสักทีครับนำไทย ที
นี่ครับ โชว์ความหลากหลายครับนำไทยเป็นนักมวยที่อาวุธครบเครื่องแล้วก็มีเพลงศอกที่ไว้ใจได้ครับนำไทยเพชรหนองกี่ครับ นักชกจากเมืองมวยคนหนึ่งครับจากจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอหนองกี่ครับ
วันนี้เห็นน้องๆนักมวยนะครับที่เอาชนะแล้วก็ได้รับเงินรางวัลพิเศษนะครับหรืออัดฉีดครับก็
เก้าหมื่นนะฮะ
ครับผม
ดีใจนะครับเห็นนักมวยมีเงินรางวัลพิเศษนี่ก็ดีใจด้วยนะครับหลายๆ
ฮะ
ได้
คนได้โอ้วันนี้ได้หลายกำปั้นเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
นะครับเพชรโทก็ได้นะครับ
เพชรโทได้สองหมื่นนะฮะ
เพชรโทสองหมื่น
ครับ
ครับ
โนมิตะนี่เกือบแสนเลยครับ เก้าหมื่น บาทเลยอ่ะหมดยกแรกครับพักแป๊บเดียวครับ
ชนะรวดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชนะโนบิตะซึ่งได้เงินอัดฉีดไปตั้งเก้า เก้าหมื่นนะฮะ
ไม่ใช่น้อยครับ
ใช่
นำไปต่อยอดได้หลายอย่างครับ ก็ยินดีกับน้องๆครับนักมวยนะก็ขอให้ตั้งใจฟิตซ้อมเพื่อนำมาซึ่งชัยชนะครับ
เอกมงคลฟอร์มหลังสุดก็ชนะน็อกยอดเพชรงามรถสวยจัดเจตนะที่รังสิตนะ
ใช่ครับสับศอกทีเดียวนี่ชนะอย่างสวยงามแล้วก็เด็ดขาดครับ
ครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสองนะครับ
กรรมการเป็นใครบ้างครับคุณออส
กรรมการก็กรรมการผู้ชี้ขาดนะครับ ธงชัยทองเสวกครับด้านล่างสามท่านสายยันเรือนเรืองครับปรวัตรแขกสินธรแล้วก็ธีรวุฒิศรีละครนะครับ วันนี้ได้ดูช็อตนับช็อตน็อกนี่หลายช็อตเลยนะครับก้านคอก็เห็นแล้วครับ
มีทุกลูกครับมีไฮไลท์ช็อตเด็ดช็อตมันให้ดู มาชมบนสังเวียนกันต่อครับโอ้โหถีบลูกนี้ครับนำไทยทักทายแบบเจ็บๆครับ
มา ก็ต้องมาเล็งกันแล้วครับโอ้โหเอก เอกมงคลก็ยัง สุขุมนะครับนำไทยเดินแล้วครับขยับมาจิ้มโอ้โหหมัดขวาครับจิ้มเข้าหน้าของเอกมงคล
คู่นี้ครบยกหรือไม่ครบยกครับ อ่ามีมาโหยของหนักด้วยนะครับนำไทยจังหวะ ฮุกซ้ายนี่น่ากลัวเลยครับเนี่ยครับแข้งขวาไปอีกทีหนึ่ง
ได้เปรียบน้ำหนักนะครับนำไทยแต่เอกมงคลไม่สนแล้วครับจิ้มซ้ายอีกแล้วเข้าที่หน้า
นี่ครับพยายามเดินเข้าหาครับ เอกมงคล วางแข้งซ้ายเข้าไปครับนำไทยก็ยังเรียกว่ายังรัดกุมครับนี่ครับคอยยกแข้งบังคอยหาจังหวะรอโต้รอบวกนี่ครับกระแทกเย็บซ้ายมา เอกมงคลนี่เดินตามติดครับไปไหนไปด้วยครับ
เอกมงคลก็ประเภทเครื่องร้อนช้าครับ ยกนี้ยกสองครับแหมดูจังหวะไปก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าอย่าดูเยอะนะครับเพราะว่านำไทยนี่แหมแกไม่รอครับแกออกมาก่อนอ่ะไม่ไม่ไม่ยอมหลังติดเชือกด้วยครับ
นี่ครับไม่เป็น
ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ
เรียกว่าใช้ footwork เขาเป็นประโยชน์ครับนำไทย พลิ้วไหวดังสายน้ำครับ เอกมงคลเห็นเดินเข้าหาตอนนี้ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายครับไล่ไม่ค่อยจนแล้วตอนนี้เอกมงคล
โอ้โห พยายามใช้หมัดแล้วครับนำไทยแต่ยังไม่เข้าเป้านะครับเอกมงคลก็ยาวกว่านะครับยาวกว่าแต่ว่าไม่มากครับสามเซนนำไทยมาใช้ออกหมัดยังไม่ทันนะครับ
เจาะล่างครับมานำโอ้โหนำไทยปักสองหมัดสวนไปครับเอาละครับอย่าลุกไปไหนครับคู่นี้มีมีสิทธิ์สูงเลยครับที่จะไม่ครบยกครับ
เอาละครับวางแข้งขวามาจากนำไทยนี่ครับส่งสัญญาณเตือนมาแล้วว่าเพลงสองนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับสับนับสับน็อกมาแล้วมากมายหลายคนด้วยกันครับ
โอ้โหเล็งเลยนะครับนำไทยแต่ว่าเอกมงคลพยายามเตะต้นขาต่อยหมัดตรงครับยังไม่ได้ฮุกเต็มหน้าเลยครับแกว่งเลย
มีอาการเหมือนกันครับนำไทย ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนครับยกนี้แม่น่าจะผ่านครับโอ้โหมีหลายช็อตที่เสียวเลยครับ รถสวยจ่าเจดเด่นผาด่างแดงรถดีครับเจอกับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งแล้วก็เปิดหัวด้วยแรนเจอร์ไฟเตอร์ muaythai ครับเจอกับหนึ่งอำนาจอึ่งอุบล แอท ที เอ จี เจ็ดแปดเก้า ห้าคู่เสาร์หน้านี้น่าดูมากๆเลยนะครับก็เจอกันเวลาเดียวกันนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นรายการที่แฟนมวยที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยครับคุณออสครับ เป็นรายการที่แฟนมวยถือว่ากล่าวขวัญกันทั่วประเทศไปแล้วครับตอนนี้ ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ
มาถึงยกที่สามนะครับโอ้โหแทงเข่าต้นขาครับนำไทย
<laughs> ส่งสัญญาณครับบอกว่าไม่ได้ครับอย่าไปยุ่งกับตรงนั้นครับ
ศอกศอกมาแล้วครับนำไทยแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าครับตี
นี่ครับนำไทยพยายามบินตีครับ เด้งซ้ายเด้งขวาใช้ความชัดเจนเข้าสู้ครับนำไทย
ตอนนี้เน้นหนักกันที่ในแล้วนะครับ นักสู้ทั้งคู่นี่ก็ประเภทแบบถอยหลังหกล้มด้วยกันนะครับ เอกมงคลนักสู้จากมหาสารคามครับ บ้านเดียวกับผู้กองรันนะครับส่วนน้ำเงินนี่ถือว่าเป็นจอมฝีมือก็ได้ครับวงในก็สู้ดีครับนักสู้จากบุรีรัมย์
ครับ
อ่ะยืนกันใกล้ๆครับหมัดโอ้โหแหมฮุกซ้ายครับถ้าโดนนี่น่าคิดเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ ใช่แล้วคือจริงๆแล้วเป็นมวยเข่าวงในดีทั้งคู่นะครับแต่ต้องดูแล้วครับลุ้นกัน
ครับ พยายามเรียกอาวุธเสริมครับทางด้านนำไทยครับเข่าอย่างเดียวไม่น่าจะเพียงพอครับมีหมัดมาเติมอ่ะครับต่อยได้ครับขอบขวามาเด้งซ้ายเด้งขวาครับมาเป็นชุดครับนำไทยอืมขยันเหลือเกินก็ไฟนี้ครับ
แม่ตีจิกแรงเลยนะครับนำไทย ตัวตัวจะเล็กหน่อยครับแต่ว่าจังหวะตีเข่านี่มาตีทั้งต้นขาตีทั้งลำตัวครับ ยกนี้นี่สงครามเข่าเริ่มขึ้นแล้วนะครับยกนี้ยกสามนะครับ
ใช่แล้วครับยกสามนะครับ เนี่ยจิ้มซ้ายครับ <laughs> เอกมงคลอาศัยความยาวกว่า ที่ นำไทยเดินเบียดยังเข้าไม่ได้ครับ
นี่ครับต้องมีหมัดเปิดทางครับนำไทย ทำลายจังหวะเข้าไปครับเดินจี้เดินถึงตัวทิ้งหมัดขวาลูกนี้ เอกมงคลยังใจเย็นครับ ยับโอ้ยวางแข้งซ้ายมานำไทยเอาแล้วเราจะทำเกมได้ครับ
แม่พอชกในเกมตั้งรับเยอะๆนี่ทำให้นำไทยได้ใจเหมือนกันครับโอ้ยมามาเป็นชุดเลยครับอ่ะเหลืออีกสี่สิบวิครับในช่วงปลายยกที่สามครับ
ก็ยังเดินมาโดนถีบไว้ครับเอกมงคลถีบไว้แยบ เนี่ยยังไม่เข้านั่นแหละครับเตะก็ยังไม่เข้าครับ
นี่ครับเตะไม่อยู่ครับวันนี้ทางด้านเอกมงคลนำไทยคล้องได้เสียบซ้ายเข้ามานี่ครับล็อกสะพายแรงแล้วหาจังหวะเด้งงามๆครับนำไทยวงในเราจะทำงานได้ผลครับ
ยกนี้ยกนี้โอ้นำไทยครับขยันเหลือเกินครับอ่ะเอกมงคลจะรับจะลองของเยอะไม่ได้เลยนะครับ
ไปรับแบบนี้ไม่เป็นผลดีครับเอกมงคลรับบ่อยๆนี่สถานการณ์เปลี่ยนได้ตลอดเวลาเหมือนกันครับเอาละครับยังเสียบซ้ายเข้ามาเอกมงคลพยายามสู้ในครับหนีไม่ออกก็ต้องจำเป็นต้องสู้ครับแหมหมดยกก่อนครับพัก
สองสี่สามสามหกเพื่อนมิตรโบเกอร์ครับตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสี่ครับ
มาแล้วครับของจริงล้วนๆครับวงในจากท่านนำไทย ระฆังดังขึ้นมาก็ตัดสินใจเบียดในครับเอาละครับจับในมาหูพยายามบวกศอกครับเอกมงคลโอ้ลูกนี้เสียบซ้ายเข้ามาแหม
โอ้ เอกมงคลพยายามงัดศอกแล้วนะครับตอนนี้นำไทยต้องเร่งเดินแล้วครับเข้ามาฟันศอกคืนกลับไป
โอ้คู่นี้ชกกันเหมือนโกรธกันมาครับอ่ะตั้งกำแพงตั้งกำแพงเข่าไว้ตีมาใกล้ๆครับพยายามจะงัดศอกแม่นำไทยแกก็ พยายามจะดื้อเต็มที่เลยครับพยายามจะชวนรุ่นพี่ทะเลาะเต็มที่ครับ
นี่แหละครับเรียกว่าพยายามลากเลื้อยเป็นพิเศษครับวันนี้นำไทยไปไหนไปด้วยครับเกาะติดตลอดอ้าวสับศอกซ้ายสับศอกขวามาทางด้านเอกมงคล
อ้าวประสานแข้งครับจังหวะนี้เข้ามาเบียดหาเหลี่ยมเข่าแทงมาตีเข้าไปครับ
ทั้งคู่นี้ร่างกายโอ้โหแกร่งทั้งแผ่นอ่าตีไปนำไทยโอ้โหนี่ครับแหมนิดเดียวครับใช้เหลี่ยมตัวครับเอกมงคลอ่าลุกขึ้นมาเดี๋ยวตีกันต่อเดี๋ยวตีกันต่อครับ
ครับอ้าวจับในได้ครับนำไทยก็ยังดื้อตื้อไปที่วงในครับนำไทยมั่นใจว่าล็อกในมาสู้ครับ ครับจับในมาแหมไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกออกมา มาลุ้นมาหาความชัดเจนกันต่อครับ
แต่เหลี่ยมเข่าของเอกมงคลนี่ถือว่า ไม่ธรรมดาครับเข้ามาแทงโอ้โหเต็มท้อง
ยกเสียบโอ้โหแม่ยัดยัดแต่ละทีครับเอกมงคลว่าจังหวะแทงครับโอ้ยกมาเห็นเลยครับเอ้าฟันศอกไป
โอ้ย ยังครับยังไม่สงบครับเหตุการณ์บนสังเวียนยังต้องลุ้นยังต้องเสียวกันต่อนำไทยตัดสินใจจับในครับโอ้ยเข่าซ้ายตรงนี้เอกมงคลจับแล้วเสียบครับเสียบแล้วคาเอาไว้ก่อนจากครับ
ก็ต้องดูแล้วครับกรรมการโอ้โห มองยากจริงๆครับคู่นี้จังหวะโอ้โหโดนศอกงัดหน้าเลยครับนำไทย
ยุบยุบย่นนิดเดียวไม่ได้ครับคู่นี้ ใครแผ่วใครเหี่ยวนิดเดียวนี่เสร็จเลยครับ
เรียกว่าอ่อนน้ำอ่อนนมไม่ได้ครับฟิตซ้อมมาสู้ครับที่สำคัญนี่ร่างกายกำลังสดครับโอ้ยลูกนี้นำไทยจับในอีกครั้งครับเด้งซ้ายเข้ามาตัดสินใจมัดตีครับ
อ่าบิดกันไปบิดกันมาล็อกเหลี่ยมนี้โอ้โหซ้ายครับอ่านำไทยนำไทยมาเจอล็อกเจอล็อกยังดิ้นไม่หลุดกรรมการธงชัยทองเสวกครับดึงมามาตีมาตีกันต่อจามด้วยศอกเอกมงคลเดินเสียบไปครับตีมาอ้าวยัดไปตีมา อ่าก่อนจากได้ไหมแม่ยังยังไม่ได้ใกล้เชือกครับ
เหตุการณ์ไม่เป็นใจครับทางด้านนำไทย มาว่ากันต่อครับ นำไทยเดินหน้าทีบขวาเอกมงคลชิงเดินเอาเสียบซ้ายเข้ามาเอาแล้วครับลูกนี้เริ่มทำได้ครับทางด้านเอกมงคลเสียบซ้ายมาอีกครั้งครับ
โอ้โห สุดๆเลยครับอ่าในช่วงท้ายๆปลายยกที่สี่ครับอ้าวตีแหมแหมมันมันใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการธงชัยเลยโอ้ออกแรงเยอะหน่อยครับยกนี้หมดยกสี่ครับเดี๋ยว โล่เงินดาบรันสารคามครับคู่ต่อไปนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นรกแตกของวันนี้เลยครับอ่ามาดูบนเวทีครับยกสุดท้ายครับ
โอ้ โอ้เปิดฉากมานี่นำไทยหันมาเจอจามด้วยศอกครับโดนเข้าไปหน้าสะบัดครับทางด้านเอกมงคลครับแต่ก็ยังเหนียวครับ ยังไม่มีผลข้างเคียงครับฮะเอาละครับนำไทยยังคงเดินเข้าหา หาจังหวะยับยับซ้ายมาเอกมงคลล็อกได้ล็อกไปล็อกมาตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับ
น่าแกตั้งกำแพงขวางดื้อๆเลยครับเอกมงคล อ่ะนำไทย ต้องอาศัยลูกหนักฮุกซ้ายหมัดโดนไม่โดนครับ อ่าวงในนี่ดูจังหวะตีแม่ตัวเล็กตัวใหญ่เลยครับอ่าแต่ว่าจังหวะเด้งก็ยังทำได้ขวางขวางขวางยกไหมแหม่แหม่แข้งขาของเอกมงคลมันยังเกะกะอยู่ครับ
ตรงนี้แหละครับเติมเกมไม่ค่อยสะดวกครับทางด้านนำไทย เจอลูกขวางเจอลูกเสียบจากทางเอกมงคลเข้ามาเอาละครับกระโจนเข้าอีกครั้งครับนำไทยยังมีความหวังครับล็อกในมาเสียบซ้ายเสียบขวามาเป็นชุดครับนำไทยเอาแล้วดูว่าจะผ่านไม่ผ่านครับ
เอกมงคลก็โต้กลับได้สวยๆนะครับก็ต้องมาดูนะครับว่าเอกมงคลจะตั้งรับการบุกของนำไทยได้มากน้อยแค่ไหนเดินเข้าหาเตะตัดขาครับ
โอ้สู้ดีทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะนำไทยครับพยายามจะต่อยหมัดแต่ดูเข้าในเข้าในและเหลี่ยมจับของเอกมงคลครับ และแกมีตั้งขาขวางไว้เลยครับ
โอ้นี่นะครับเป็นปัญหาที่นำไทยต้องนำมาแก้ไขครับ ต้องทำลายอุปสรรคให้ได้ครับอ้าวจับในมาเด้งเข่าซ้าย เด้งซ้ายเด้งขวาแหมกรรมการก็แยกออกมาก่อนครับ ตีไม่ชัดเจนนี่กรรมการแยกไวครับ
คือการโอ้โหใช้ศอกแล้วครับนำไทยยังไม่ได้เอกมงคลตัดขาต่อยเอามีศอกงัดเลยครับ
น่าโดนศอกไปเหมือนกันนะครับเอกมงคลครับ โอ้โหแต่ว่าท่าตรหดแกที่ เหลือกี่เหลือใช้เลยครับคือไม่ใช่ไม่โดนนะครับ
โดนครับแต่ก็ยังเหนียวครับอ่าแล้วครับนี่ครับ
โอ้ยมีเข่าแล้วครับตอนนี้ คือทั้งคู่เนี่ยเหนียวแน่นทั้งคู่นะครับมองยากจริงๆ
อยู่ในช่วง
แล้วก็ ย้ำนะครับว่า จบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นคู่เอกแล้วนะครับ
ครับผม
แสนโซนเอราวัณกับโล่เงินหนุ่มบางกะดีครับหรือโล่เงินดาบรันสารคามห้ามพลาดเลยครับคู่ต่อไปเพราะว่าทั้งคู่นี่ถือว่าเป็น ว่าเป็นมวยที่ใช้ลำหักลำโค่นได้ยอดเยี่ยมครับของเมืองไทยครับในรุ่นประมาณเฟเธอร์เวทนี่แหละครับ
ครับเหนียวแน่นทั้งคู่ครับ คือวิ่งไหลวิ่งใส่ครับนำไทยแต่ไม่มีโอ้ต่อย้เต็มเต็มครับลูกนี้
โอ ยลูกนี้ เอาละครับโอ้ยังไงครับนำไทยยังมีความหวังครับเวลาที่เหลือนี่พยายามเรียกว่าฮึดขึ้นมาสุดขีดครับ
สิบห้าวินาทีสุดท้ายครับนำไทยต้องเร่งหน่อยครับอ่าเหลือบมองแตกแล้วด้วยครับ โอ้โหเอกมงคลแตกครับโอ้ยต่อย นำไทยบุกเข้ามาต่อยยังไม่ทันวิ่งไล่วิ่งไล่ไม่ทันครับ
โอ้ โอ้โหหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหดูครับแม่มามาแตกก่อนจะหมดเวลาเนี่ยประมาณสิบห้าวิครับ
ถ้าแตกเร็วกว่านี้ก็น่าคิดนะคุณออสนะ
โอ้โหคุณ
อ่าใช่
คุณหมอจีรศักดิ์บอกว่าเกือบจะไม่ได้ออกอาวุธแล้วครับ <laughs> แม่สิบห้าวิสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับกรรมการธงชัยทองเสวกครับ เดินรวบรวมใบให้คะแนนครับจากกรรมการด้านล่างสามท่านครับสุดท้ายท้ายสุดครับ เส้นเลือดคว้าชัยครับเป็นเอกมงคลนอนุวัฒน์ยิมครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนนำไทยเพชรหนองกี่ไป